จิตเดิมของตนไม่กระจ่างแจ้ง เมื่อเป็นวิญญาณจึงยากบำเพ็ญ ขอบพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน ขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ให้โอกาสได้แก้ไข ได้มีโอกาสเข้ามาสู่พุทธสถาน ซึ่งสะอาดสงบ โออาสง่างามอีกครั้งหนึ่ง จะได้มาพูดถึงเหตุที่ก่อขึ้นและผลที่ตามมา เพื่อตักเตือนชี้แนะผู้บำเพ็ญในโลก ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ศึกษาบำเพ็ญเป็นศิษย์ธรรมการยุคขาวคนหนึ่ง ที่ข้าพเจ้าสามารถศึกษาธรรมะบำเพ็ญธรรมได้ เป็นเพราะคุณธรรมของบรรพชน และความเมตตาของเบื้องบน จึงได้มีโอกาสนี้ ยิ่งโชคดีที่ได้ติดตามนักธรรมอาวุโส ไปผูกบุญสัมพันธ์ในทุกๆที่ เพื่อเตือนสติชี้แนะศิษย์พี่น้องชายหญิงทั้งหลายเนื่องจากครอบครัวยากจนข้นแค้น จึงได้จากบ้านเกิดเมืองนอนไปใช้ชีวิตในต่างถิ่นตั้งแต่ยังเล็ก เนื่องจากได้รับการชักนำพาของอาจารย์แนะนำและอาจารย์รับรองผูกพุทธสัมพันธ์ และได้บำเพ็ญธรรม ตอนอายุ สิบแปด ปี ได้มีโอกาสติดตามเตี่ยนชวนซือไปบรรยายธรรมทุกที่ เนื่องจากในสมัยนั้นบุคลากรยังมีน้อยมากโดยเฉพาะข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้ชาย นักธรรมอาวุโสจึงรักและทนุถนอม อบรมบ่มเพาะทำให้ข้าพเจ้าได้ถวายใบฎีกาต่อหน้าเบื้องพระแท่นแห่งพระแม่องค์ธรรม ให้ได้แบกรับภาระเป็นเจียงซือ ได้ติดตามนักธรรมอาวุโสไปบุกเบิกงานธรรมทุกๆที่ โดยไม่เคยมีคำตัดพ้อต่อว่าเลยแม้แต่น้อย ลำบากมาก็หลายปีแต่เป็นเพราะความสับสนแค่ครั้งเดียวตอนที่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทางบ้านเขียนจดหมายส่งข่าวบอกมาว่าสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ไม่สู้ดีนัก ทางบ้านหวังว่าก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะหมดลมหายใจ จะได้เห็นข้าพเจ้ามีชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงานที่ดี คุณพ่อคุณแม่จึงจะสามารถวางใจจากโลกนี้ไปได้ จึงวอนขอด้วยความลำบากน้ำตาที่หลั่งรินเหมือนน้ำค้างหยดไม่ขาดสาย เฉียนเหยินและเตี่ยนชวนซือจึงมาเยี่ยมที่บ้านของข้าพเจ้า ทั้งคุณพ่อและคุณแม่คุกเข่าวิงวอนขอเฉียนเหยินและเตี่ยนชวนซือ ว่าในเมื่อจะพาลูกของตน ไปบำเพ็ญปฏิบัติธรรมด้วย ทั้งยังเป็นผู้บำเพ็ญธรรมในธรรมการยุคขาว ธรรมะลงสู่ครัวเรือน จึงแต่งงานออกเรือนแล้วถึงแต่งงานออกเรือนแล้ว สามีภรรยาก็สามารถบำเพ็ญร่วมกันได้ หวังว่าเฉียนเหยินและเตียนเฉินซือจะได้ส่งเสริม ทั้งคุณพ่อและคุณแม่คุกเข่าลงวิงวอนขอนักธรรมอาวุโส นักธรรมอาวุโสก็เมตตาเป็นอย่างยิ่ง ไม่กล้าที่จะส่งเสริมให้ข้าพเจ้าบำเพ็ญพรหมจรรย์ เมื่อเห็นกิริยาอาการ อย่างนี้ ของท่านทั้งสองแล้ว เฉียนเหยินและเตียนชวนซือจึงรีบรับปากและได้หาลูกสาวของทันจูท่านหนึ่ง มาแต่งงานกับข้าพเจ้า ใครจะรู้ว่าหลังจากแต่งงานแล้วยังไม่ทันครบสามเดือน ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ก็ตายจากไป ข้าพเจ้าเศร้าใจมาก ทอดถอนใจว่าตนเป็นลูกแต่ยังไม่ได้แสดงความกตัญญูตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่เลย ยังไม่ได้ตอบแทนที่คุณพ่อคุณแม่ให้การเลี้ยงดูฟูมฟัก ในเมื่อทั้งสองท่านจากโลกนี้ไปแล้ว เฉียนเหยินแสดงออกซึ่งความรักเมตตาอาทร ได้มาปลอบประโลมข้าพเจ้าและภรรยา ทำให้ข้าพเจ้าและภรรยามีกำลังใจมุมานะ จึงยิ่งบำเพ็ญปฏิบัติตามปณิธานเดิมที่ได้ตั้งเอาไว้ ข้าพเจ้าเป็นลูกคนเล็กในบรรดาพี่น้องผู้ชาย ข้าพเจ้าไม่เคยแย่งชิงทรัพย์สมบัติกับพี่น้อง เพราะว่าเป็นผู้บำเพ็ญธรรมคนหนึ่ง ในตอนนั้นข้าพเจ้าปลงได้ตก คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วในชีวิตข้าพเจ้าจึงไม่ไขว่คว้าแย่งชิง ได้บอกกับภรรยาว่าต้องใจกว้าง อย่าได้ทะเลาะแย่งชิงกัน ทรัพย์สมบัติให้กับพี่ชายคนโตไปก็ไม่มีปัญหา พวกเราเองก็สามารถสร้างครอบครัวได้ด้วยมือเปล่าๆ เชื่อว่าปฏิบัติธรรมเพื่อเบื้องบน ฉุดช่วยกล่อมเกลาเวไนยสัตว์ เบื้องบนคงไม่ให้พวกเราต้องลำบากยากเข็ญแน่ๆ วันเวลาผ่านไปหกปีข้าพเจ้าจึงมีลูกชายสองคน ความเป็นอยู่ก็ลำบากขึ้น เมื่อภรรยาเห็นว่าผู้อื่นมีความเป็นอยู่ดีกว่า สามีภรรยาสามารถอยู่พร้อมหน้ากันได้ ทำไมเมื่อข้าพเจ้าแต่งงานกับเธอแล้ว จึงต้องให้เธอลำบากด้วย อยู่กับข้าพเจ้าอาหารสามมื้อก็ไม่ได้กินอิ่มท้อง ความเป็นอยู่แต่ละวันไม่เหมือนกันกับคนอื่นๆ ที่ได้สวมใส่เสื้อผ้าดีๆสวยๆ ทำไมพวกเราถึงสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อหยาบๆ ทั้งสามมื้อก็กินแต่ลูกเกด จะให้เธอทนกับทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปไม่ได้แล้ว เธอจึงเกิดความแค้นเคืองขึ้นในใจ แค้นที่ข้าพเจ้าเป็นคนไม่เอาไหน เคืองที่ข้าพเจ้าเป็นผู้ชายไม่รู้รักความก้าวหน้า พอโกรธขึ้นมาเธอจึงทิ้งลูกทั้งสองไว้และหนีออกจากบ้านไป ทิ้งลูกไว้ให้ข้าพเจ้าเลี้ยงดูแต่เพียงลำพัง นักธรรมอาวุโสเมตตามากจึงได้มาเยี่ยมเยียนที่บ้านข้าพเจ้าอีกครั้ง ท่านบอกให้ข้าพเจ้ากล้าหาญทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเบื้องบนกำลังเสริมสงอยู่ ตอนนั้นข้าพเจ้ามีความคิดที่ผิดพลาดไป คิดว่าครอบครัวกลายเป็นเช่นนี้ ลูกเล็กๆทั้งสองจำเป็นต้องเลี้ยงดูฟูมฟัก แต่ภรรยาหนีออกบ้านไปแล้ว ทุกสิ่งจึงต้องอาศัยตนเอง ในใจคิดกลับอยู่ลึกๆ ว่าหากวันใดมีญาติธรรมมาเห็นสภาพซึ่งตกต่ำเช่นนี้ของครอบครัวข้าพเจ้า แล้วเกิดความเข้าใจผิดต่อนักธรรมอาวุโส หากจัดให้ข้าพเจ้าไปบรรยายธรรมอีก ข้าพเจ้าก็จะผลักภาระบอกปัดทุกครั้งไป แท้จริงแล้วเป็นเพราะไม่มีแก่ใจที่จะทำ เยื่อใยสัมพันธ์ทางโลกมันหน่วงหนักนัก ทำให้จิตใจของข้าพเจ้าไม่สงบผ่องแผ้ว พอที่จะไปเข้าใจธรรมะ ชีวิตยิ่งนานวันยิ่งผิดหวัง จึงตัดสินใจนำพาลูกทั้งสองหลีกห่างจากนักธรรมอาวุโส และหลีกห่างจากอาณาจักรธรรม ไปหาที่อยู่ใหม่โดยไม่บอกให้ใครทราบแม้กระทั่งเฉียนเหยินและเตี่ยนชวนซือ ข้าพเจ้าต้องเลี้ยงดูลูกทั้งสองด้วยความยากลำบาก แต่นักธรรมอาวุโสก็ยังคงเมตตาสงสารไปถึงไหนๆ ก็ยังให้ญาติธรรมสืบหาข่าวคราวของข้าพเจ้า แต่ก็ไม่มีใครรู้ถึงที่อยู่ใหม่ของข้าพเจ้า เพราะเริ่มหลีกห่างจากสถานธรรม จึงเริ่มมีความคิดใหม่ ทุกความคิดทุ่มเทให้กับลูกทั้งสอง จึงมีชีวิตผ่านไปชาติหนึ่ง เมื่อข้าพเจ้าอายุได้ สี่สิบแปด ปี เป็นเพราะเหน็ดเหนื่อยตรากตรำร่างกายจึงไม่แข็งแรง มีเลือดออกในกระเพาะอาหาร เลือดออกรุนแรงอยู่ครั้งหนึ่งจึงตายจากไป เบื้องบนยังระลึกถึงตอนที่ข้าพเจ้ายังอายุไม่มากนัก ที่ได้ทำเพื่ออาณาจักรธรรม แต่ครึ่งหนึ่งของชีวิต ถึงแม้จะไม่ได้สร้างกรรมปาก แต่ข้าพเจ้าก็ผิดต่อภาระหน้าที่ของเบื้องบน และปณิธานทั้งหลายที่ได้ตั้งไว้ต่อหน้าพระแม่องค์ธรรม ซึ่งถือว่าหลอกลวงเบื้องบน ดังนั้นจึงต้องมาสำนึกขอมาอยู่ที่ด่านยานสงบในสามด่านเก้าทวาร จนถึงบัดนี้เป็นการปลกโปรดสามโลกอย่างกว้างขวาง นักธรรมอาวุโสมาเตือนสติตั้งแต่แรก แต่เป็นเพราะข้าพเจ้าด้อยวาสนาจึงตัดขา ตัวเองตัดขาดละทิ้งหนทางของตนเอง นักธรรมอาวุโสทุ่มเทใจอย่างหมดสิ้น แต่ข้าพเจ้าเองไม่ได้เข้าใจ คิดถึงตอนที่อายุยังไม่มาก ได้ภาคเพียรเพื่ออาณาจักรธรรม ทุกความคิดต้องการที่จะสงบผ่องแผ้ว แต่เมื่อนักธรรมอาวุโสได้รับการขอร้องจากคุณพ่อคุณแม่ของข้าพเจ้า จึงได้ส่งเสริมให้ข้าพเจ้าแต่งงาน ข้าพเจ้ารู้ว่าที่พวกท่านทำเช่นนี้ก็เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ของข้าพเจ้าวางใจและเป็นสุข ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นข้าพเจ้าสร้างขึ้นเอง ก่อขึ้นเองทั้งสิ้น รอจนถึงเวลาพิพากษาสามโลก ผู้ที่มีบุญจริงกุศลแท้ จะสงบผ่องแผ้วแล้วกลับคืนสู่เบื้องบนไปได้ ขอเตือนเจียงซือทั้งหลายว่าต้องเข้าใจธรรมะให้ชัดแจ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการเสริมส่งจากเหตุและปัจจัย จะต้องนำปัญญาที่มีอยู่อย่างพร้อมมานำพาฝ่ายตรงข้าม อย่าได้เลอะเลือน แล้วต่างก็พากันร่วงหล่นเลย โอกาสที่ดีอย่างนี้ ต้องนำร่างกายนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ ในการประกาศธรรมแทนฟ้า ไปผูกบุญสัมพันธ์ในทุกๆที่จะเป็นทูตสวรรค์ของธรรมการยุคขาวจริงๆ เป็นตัวแทนของเบื้องบนเผยแพร่กระจายข่าวอันประเสริฐ ตั้งแต่ต้นจนถึงปลายต้องมีความเสมอต้นเสมอปลาย อย่าได้เหมือนกับข้าพเจ้า เป็นเพราะข้าพเจ้าได้ละทิ้งภาระหน้าที่ไปในตอนอยู่บนโลก ดังนั้นจึงต้องสำนึกขอขมาอยู่ที่ด่านยานสงบ ในวันนี้ได้อาศัยโอกาสมาบอกกล่าวเตือนสติศิษย์พี่น้องชายหญิงทั้งหลาย พระนิพพานก็คือแดนสุขาวดีอันสะอาดบริสุทธิ์ จึงต้องฉุดช่วยนำพาผู้บำเพ็ญที่บริสุทธิ์ผ่องแผ้วกลับคืน เบื้องบนไปไม่ว่าบุญกุศลของเราจะมีมากขนาดไหน หากว่าจิตญาณไม่สว่างกระจ่างแล้ว สุดท้ายก็ต้องโดนพาตัวมาอย่างสามด่าน เก้าทวาร และไม่สามารถกลับคืนพระนิพพานได้ เมื่อสูญสิ้นร่างกายคนแล้วจะบำเพ็ญร่างวิญญาณนั้น ทุกข์ยากลำบากมาก หวังว่าเมธีทั้งหลายจะได้รอบคอบระมัดระวัง ก้าวย่าง ทุกๆคำพูด ทุกๆวาจาในเมื่อนักธรรมอาวุโสเมตตา นำพาให้พวกเราได้ขึ้นสู่เรือธรรม จึงขออย่าได้คืนตั๋ว ของตนเองเป็นอันขาด เรือธรรมของธรรมการยุคขาวกำลังเทียบท่าอยู่ เวลาก็มีแค่เพียงจำกัด หากว่าตัวเราเองไม่มาพิจารณาวางแผนอนาคต ผลอะไรที่จะเกิดขึ้นกับ กับเราก็ย่อมต้องรับด้วยตนเอง การจะช่วยงานอริยกิจ ธรรมกิจให้สำเร็จนั้นก็ต้องอาศัยความพยายามของทุกคน อย่าได้ละทิ้งจิตเมตตากรุณา แต่จะต้องมีความใจกว้างอารีอารอบเป็นสำคัญ ปฏิบัติต่อศิษย์พี่น้องชายหญิงทั้งหลายเหมือนกับที่ปฏิบัติต่อตนเอง ในสายตามีแต่ความเมตตาของทุกคนเป็นดั่งญาติมิตร ผู้ที่เป็นนักธรรมอาวุโสก็จะต้องมีเป้าหมายแนวทาง และทัศนคติ ความคิดความอ่านที่ชัดเจนถูกต้อง เพื่อนำพานักธรรมผู้น้อยทั้งหลายได้ ส่วนผู้ที่เป็นนักธรรมผู้น้อยก็ต้องเข้าใจถึงความลำบากเหนื่อยยากกายใจของนักธรรมอาวุโสตลอดเวลา จะต้องช่วยร่วมงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ อาณาจักรธรรมจึงจะเจริญรุดหน้าได้ เบื้องบนไม่หลอกลวงคนเรา มีแต่คนเราที่หลอกลวงเบื้องบน การขัดเกลาลงโทษต่างๆ เช่นในสามด่านเก้าทวารนั้น เป็นสิ่งที่ทุกข์ทรมานจริงๆ จึงหวังว่าศิษย์พี่น้องชายหญิงทั้งหลาย จะได้รอบคอบระมัดระวัง และต้องบำเพ็ญจริงๆให้ดีด้วย